บทที่ 582 อพยพออก ไม่ต้องตื่นตระหนกนายรีบพาคนของสำนักนินจาออกไปตอนนี้ อีกเดี๋ยวฉันจะแจ้งท่านใหญ่เทียนเจ้ารอฉันและท่านใหญ่เทียนเจ้ามาถึงฮอกไกโดก่อน นายค่อยพาคนมารวมตัวกับพวกเราไปยังสำนักใหญ่ด้วยกันรอส่งไอ้เฉินเฟิงคนนั้นไปตาย กงปุ่นป้านฉางเอ่ยพูด หลังจากที่ได้ยินว่ากงปุ่นป้านฉางจะร่วมมือกับเทียนเจ้าเจินเหย่ฆ่าสังหารเฉินเฟิง ในใจของชิงมู่นินจาชั้นสูงก็อดไม่ได้ที่จะตกใจอีกครั้ง เทียนเจ้าเจินเหย่และกงปุ่นป้านฉางล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งระดับเทพในโลกใบนี้ เทียนเจ้าเจินเหย่ติดอันดับรายชื่อที่ 18 ของเทพระดับโลก และกงปุ่นป้านฉางติดอันดับรายชื่อที่ 38 ของเทพระดับโลก ผู้ที่แข็งแกร่งทั้งสองคนลงมือต่อสู้กับไอ้สวะนินจาชั้นสูงขั้นต้น ไอ้สวะคนนั้นมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ตายล่ะ ท่านกงปุ่นฉันจะพาคนของสำนักนินจาออกไปเดี๋ยวนี้ หลังจากที่โค้งคำนับชิงมู่ก็รับคำสั่งทันที หลังจากที่พูดคุยกับกงปุ่นป้านฉางเสร็จแล้ว ชิงมู่ไม่กล้าที่จะชักช้าอึดอัด รีบถ่ายทอดคำสั่งของกงปุ่นป้านฉางทันที พร้อมทั้งพากองทัพนินจาออกจากสำนักใหญ่นินจาแล้ว และกงปุ่นป้านฉางก็โทรศัพท์ไปหาเทียนเจ้าเจินเหย่อีกครั้ง ท่านใหญ่เทียนเจ้าเมื่อกี้ผมได้รับสายจากซานปุ่นเท่าที่หลังหัวหน้าของสำนักขวานนินจา ทราบมาว่าตอนนี้เฉินเฟิงได้มาถึงฮอกไกโดแล้ว และยังลงมือฆ่านองเลือดสำนักใหญ่ขวานนินจา กงปุ่นป้านฉางกลับว่าไม่ได้ปิดบัง แถมยังพูดความจริงออกมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาแฝงตัวเข้ามายังฮอกไกโดแล้วพวกคุณไม่ได้ตระหนักถึงบ้างเหรอ คำพูดของกงปุ่นป้านฉางที่ดังเข้ามาในหู ทันใดนั้นเทียนเจ้าเจินเหย่ก็ค่อนข้างไม่สบอารมณ์เลย เขาได้ออกคำสั่งฆ่าเฉินเฟิงแล้ว เห็นได้ชัดเจนว่าเขาต้องลงมือฆ่าเฉินเฟิงเองแล้ว ให้ญี่ปุ่นกลายเป็นสุสานของเฉินเฟิง ผลสุดท้ายเฉินเฟิงไม่เพียงแต่ไม่กลัวที่จะหนีออกจากญี่ปุ่นไป แต่กลับลงมือจัดการตอบกลับมา ฆ่านองเลือดครอบครัวกงปุ่นและสำนักใหญ่ขวานนินจาอย่างต่อเนื่อง นี้เป็นการยั่วยุที่แท้จริงยิ่งจะเป็นการตบเข้าไปที่หน้าของเขา ทั้งหมดนี้จึงทำให้เขาโมโหอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ไม่พอใจกับการทำงานที่มีประสิทธิภาพต่ำของกงปุ่นป้านฉาง ท่านใหญ่เทียนเจ้าคุณก็รู้ว่าเขามีพลังที่สามารถฆ่าเชี่ยนเย่จีเจิ้งและจายเถิงเย่สูงได้ อีกอย่างยังมีความเชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้แบบพิเศษเช่นนี้ ด้วยพลังของเขาเท่าหากอยากจะแอบซ่อนตัวไม่ต้องพูดถึงคนทั่วไปเลยแม้ว่าจะเป็นตระกูลนินจาและสายลับทางราชการ อยากจะหาตัวเขาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องยาก กงปุ่นป้านฉางพูดพร้อมถอนหายใจ เพราะว่าไม่มีวิธีที่จะตรวจสอบข้อมูลของเฉินเฟิงได้ เขาจึงทำการวิเคราะห์เรื่องนี้โดยเฉพาะ จึงออกมาเป็นบทสรุปข้างต้น ครั้งนี้เทียนเจ้าเจินเหย่เลือกที่จะเงียบขรึมแล้ว แม้ว่าในใจของเขาจะโมโหอย่างมาก ไม่พอใจอย่างมากแต่ก็รู้ว่าสิ่งที่กงปุ่นป้านฉางพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แม้ว่าอาณาจักรของเฉินเฟิงจะเป็นเพียงนินจาชั้นสูงขั้นต้น แต่เขากลับมีพละกำลังที่แข็งแกร่งเทียบเท่านินจาชั้นสูงขั้นท้าย คนที่เรียกว่าหน่วยงานสืบราชการลับก็อยากที่จะทราบเบาะแสของเฉินเฟิงจริงๆท่านใหญ่เทียนเจ้าวันนี้ที่ผมมารบกวนคุณนอกจากมาแจ้งข่าวนี้ให้คุณทราบแล้ว ยังอยากจะขอให้คุณช่วยจัดการรีบฆ่าสังหารไอ้สวะนั่นให้ตาย ฆ่าสังหารยังไง เทียนเจ้าเจินเหย่ขมวดคิ้วถามเขาเกลียดจนแทบจะรอไม่ไหวที่จะสับเฉินเฟิงให้เป็นสองส่วนแล้ว แต่ก่อนอื่นคือต้องหาเฉินเฟิงให้เจอก่อนถึงจะได้ จากการกระทำของไอ้สวะหวาเซี่ยนั้นและ2 วันมานี้ข้านองเลือดครอบครัวกงปุ่นสำนักใหญ่ขวานนินจาอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาเป็นคนที่อาฆาตพยาบาทอย่างมากคนหนึ่ง เขาแฝงตัวเข้ามายังฮอกไกโดเพื่อแก้แค้น กงปุ่นป้านฉางสีหน้าย่ำแย่พร้อมพูดว่า ตอนนี้เขาฆ่านองเลือดสำนักใหญ่ขวานนินจาแล้ว ต่อไปก็ต้องจัดการกับสำนักนินจาแน่นอน เฮ้ยมอ เมื่อได้ยินที่กงปุ่นป้านฉางพูดอีกครั้ง รูม่านตาของเทียนเจ้าเจินเหย่ก็ขยายใหญ่ขึ้น เขาเห็นด้วยกับคำพูดของกงปุ่นป้านฉาง ในขณะเดียวกันก็ค่อนข้างเป็นห่วง สำนักนินจาเป็นกองกำลังสยบรอบนอกของสำนักขวานนินจา หากสำนักนินจาโดนเฉินเฟิงทำลายแล้ว งั้นสำนักขวานนินจาองค์กรที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่ภายใต้ประเทศญี่ปุ่นก็กลายมาเป็นประวัติศาสตร์จริงๆแล้ว ท่านไม่ต้องกังวลฉันได้แจ้งชิงมู่แล้วให้เขาพาคนออกจากสำนักใหญ่นินจาชั่วคราว กงปุ่นป้านฉางได้ยินถึงความกังวลของเทียนเจ้าเจินเหย่รีบพูดออกไปอีกครั้ง นอกจากนี้แล้วฉันได้ติดต่อทางรัฐบาลไว้แล้วรัฐจะส่งชายชาตรีมาให้เราที่ฮอกไกโด ใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากที่เราถึงฮอกไกโดรวมตัวกับพวกชิงมู่ก็รอไอ้สวะหวาเซี่ยนั่นมาถึงที่สำนักใหญ่นินจา หลังจากนั้นก็ฆ่าสังหารมัน โอเคฉันจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ เทียนเจ้าเจินเหย่ไตร่ตรองครู่หนึ่ง ก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของกงปุ่นป้านฉาง เขารู้นี้เป็นโอกาสที่ดีในการฆ่าเฉินเฟิง มิฉะนั้นถ้าอยากจะหาตัวเฉินเฟิงผู้ที่มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งของนินจาชั้นสูงขั้นท้ายในญี่ปุ่นที่กว้างใหญ่นี้ เกรงว่าจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ที่เขาไม่รู้ก็คือที่ฮอกไกโดมีเซอร์ไพรส์รอเขาอยู่ สำนักใหญ่นินจาถูกดัดแปลงมาจากโรงงานร้าง ตั้งอยู่ใจกลางของฮอกไกโดด้านหลังติดกับภูเขาละแวกนั้นมีทิวทัศน์ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ป่าไม้ พื้นที่ภูเขาและภูมิประเทศที่ซับซ้อนอีกมากมาย เหมาะสำหรับการฝึกฝนของนินจา เมื่อเปรียบเทียบกับสำนักใหญ่ขวานนินจาแล้ว สำนักนินจาของกลุ่มซานโขทั้งลวกๆไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ทรุดโทรมบ้างเล็กน้อยทั้งสำนักมีแค่อาคาร3ชั้นที่ใช้พักผ่อน ทานอาหารส่วนอื่นๆก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นลานฝึกแล้ว ตกกลางคืนสำนักใหญ่นินจาซานสว่างเจิดจ้า แต่ภายในสำนักใหญ่ที่กว้างขวางกลับว่าไม่มีแม้แต่เงาร่างเดียว หลังจากที่ชิงมู่ได้รับการแจ้งข่าวจากกงปุ่นป้านฉางแล้ว ก็พาคนอพยพหนีไปแล้ว ในเวลานี้ชิงมู่พาสมุนนินจาของเขาไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ห่างจากสำนักนินจากว่า5 กิโลเมตร รอจนกว่าเทียนเจ้าเจินเหย่จะมาถึง นอกจากรอคอยแล้วพวกเขาก็คอยติดตามดูสถานการณ์ของสำนักใหญ่ผ่านทางกล้องวงจรปิด ทั้งสำนักใหญ่นินจานอกจากห้องพักผ่อนของเหล่านินจาแล้ว สถานที่อื่นๆก็เต็มไปด้วยกล้องวงจรปิด เรียกได้ว่า 360 องศาไม่มีที่สิ้นสุดเลยอย่าว่าแต่คนเลยแม้แต่กระต่ายเข้าไปก็ถูกจับได้ จุดประสงค์ของพวกเขาชัดเจนมากอยากจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้แน่ชัดก่อนที่พวกเขาจะกลับไป เฉินเฟิงปรากฏตัวแล้วหรือไม่ ถ้าหากเฉินเฟิงปรากฏตัวแล้วงั้นความเป็นไปได้ที่พวกเขาอยากจะนั่งรอที่สำนักใหญ่ให้เฉินเฟิงมาตายถึงที่ก็คงจะมีโอกาสน้อยมาก เพราะว่าพวกเขามองว่าเมื่อเฉินเฟิงพบว่าที่สำนักใหญ่นินจาไม่มีคน ก็คงจะไม่เข้าไปอีกแน่นอนและจะต้องเปลี่ยนแผนการแก้แค้น ในขณะเดียวกันที่ห่างจากสำนักใหญ่นินจากว่ากี่ร้อยเมตร เฉินเฟิงใช้อุปกรณ์สังเกตการณ์พิเศษสำหรับผู้สังเกตการณ์ในทีมสงคราม มองเห็นสำนักใหญ่ของสำนักนินจาได้อย่างละเอียด ผลสรุปที่สังเกตกับสิ่งที่เขาคาดหมายเหมือนกัน หลังจากข่าวที่เขาฆ่านองเลือดสำนักใหญ่ขวานนินจาแพร่ออกมาจนแหวกหญ้าให้งูตื่นแล้ว นินจาของสำนักใหญ่นินจาต่างก็พากันตกใจจนอพยพหนีแล้ว หลังจากที่แน่ใจแล้วว่าที่สำนักใหญ่นินจาไม่มีคน เฉินเฟิงก็ไม่หยุดพักรีบนำเครื่องตัดสัญญาณที่มีประสิทธิภาพสูงที่พกติดตัวมาด้วย แล้วแบกกล่องที่หนักมากหนึ่งกล่อง แฝงตัวเข้าไปยังสำนักใหญ่นินจา เพียงครู่เดียวเฉินเฟิงก็มาถึงสถานที่ที่ใกล้กับสำนักนินจาเพียง100 เมตรแล้ว เปิดเครื่องตัดสัญญาณที่มีประสิทธิภาพสูง หลังจากนั้นพลังภายในตัวจนถึงจุดหยงฉอวนก็พุ่งขึ้นมา รวบรวมพลังกายสำแดงพลังออกมาถึงขีดสุดคนทั้งคนก็เหมือนกับภูตผียังไงอย่างนั้น พุ่งตรงไปยังตึกใหญ่ของสำนักใหญ่ทันที และในเวลาเดียวกันภายในโรงแรมที่ห่างออกไปกว่ากี่กิโลเมตร หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าของนินจาทั้งสี่ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสำนักใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นสีขาว ไม่เห็นภาพใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ได้การแล้วสัญญาณถูกตัดแล้ว ฉากที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดทำให้นินจาทั้งสี่ตกตะลึงหนึ่งในนั้นถึงกับอุทานออกมาอย่างตกใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 583 สัญญาถูกตัดกลางคัน